ปกตินะ ธรรมดามันก็หักได้
ครับ
ตัวเนี้ยนะ
อืม
ครับ
และอันนี้คือต้นตะแก
อ๋อ
ต้นตะแกก็เหมือนกันอันนี้ก็ อันนี้เป็นไม้ประจำถิ่นตะแกนี่เป็นไม้ที่ใช้เผาถ่านดี
อืม
ไฟมันจะแรงมันจะไม่แตกแต่ว่า พอมัน พอมัน สูงอายุมาก มันก็จะหักแบบเนี้ยมันขึ้นไปแล้วมันจะหักแบบนี้มันจะหักไล่มาเรื่อย
อืม ตัดยอดมันเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ริดยอดมาเลยก็ ก็ปลอดภัยกว่าต้นพยุง
พยุง
อันนี้ต้นตะเคียน
อืม
ตะเคียนก็จะมีแม่ย่านางดูแลอยู่
อ๋อพระครับพระก็
ใช่ใช่
พระก็มีความสุขดีนะครับ
พระมีความสุข
มีมี
อาจจะไม่ได้ยินเสียง เสียงหวานๆอยู่
<laughs>
แต่ทางนู้นน่ะเยอะทางนู้นตะเคียนเยอะ
อ๋อครับครับ
ก็ถ้าภาวนาไม่ดีก็จะมาเยี่ยมบ่อยหน่อย
<laughs> อืม
เสร็จยังเสร็จแล้ว
มืออาชีพครับมืออาชีพ จะเอามืออาชีพเลยอ่ะ มันน้อยสันโดษอยู่เลย
หนึ่งนาที
แล้วเสียงธรรมจากหลวงพ่อนี่ยังในนี้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินมันจะมีเสียงที่ตั้งอยู่ตรงนู้นก็จะได้ยินทั่วป่าหมดเสียงเสียงเสียงธรรม
อ๋อ ลองลองฟังเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ใช่ นี่เราฟังตอน เขาเรียกว่าจะใช้เปิด
อ๋อก็เสียงเสียงดีนะครับ
เปิด ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยตะแกเนี่ยเนี่ยมันใหญ่มาก
อืม
ใหญ่มากแล้วมันก็จะหักแบบนี้
อ๋อ
หักลงมาหมด
ครับ อืม ผมไม่รู้กล้องไม่ได้
ธรรมดามันก็ ตอนเข้าไปรู้ว่ามัน อยู่ตรงนั้นมันหักหักลงมาเฉยเลย
อ๋อ ตอนที่พอฝนตกปุ๊บก็หักลงมาใช่ไหมครับ
ดี ใช่ ฝนไม่ตกเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะนู่นตกนู้นน่ะ
อ๋อที่ที่ที่โดนพระเกือบ
ใช่ใช่เกือบโดนนะเกือบโดนสองสามเมตร
ดี เกือบโดนนะครับ
หักเองเหรอครับ?
หักเอง เพราะมันคลอนตัวเองไม่ไหว
อืม
ใบมันเยอะ
อ๋อ
ถ้าหน้าใบยิ่งยิ่งอันตรายเลย
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ค่อยปลูกเสริมไปเรื่อยๆปลูกเสริม
ครับ แล้วท่านเจ้าบ้านจะมีโครงการปลูกตรงไหนบ้างเพิ่มไหมครับ ที่ในที่เขตเนี้ย
มีอยู่ เขตนี้ก็ตรงนี้ก็ปลูกเพิ่มไปบ้างแล้วจะมีทาง ทางด้านต้นยูคา
อ๋อ
เดี๋ยวแรงๆก็จะค่อยๆไล่ตอนนี้เอาต้นยางไปปลูกก็ ตอนที่ สองปีที่ไม่ได้มาเข้าธุดงค์ก็ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว แล้วก็มีปรับที่ตรงตรงที่ ตรงไอ้ตรงเขาถ่านตรงนั้นก็ปรับที่ไว้
อืม
เดี๋ยวจะลงลงต้นยางต้นตะเคียนนะต้นประดู่แล้วก็ พวกพยุงอะไรเนี่ย เผื่อปลูกป่าไว้ให้หมด
<chuckles> อืม
ข้างในนี่ถ้าญาติโยมเข้ามาจะ อากาศมันจะร่มเย็นอากาศจะเย็นกว่าข้างนอก กลางคืนก็จะต้องนอนห่มผ้า
อืม
ในในในเวลาขนาดนี้ก็ตามนี่ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ยังพอพอได้อยู่ ก็ถือว่าต้นไม้เยอะก็จะช่วยอากาศให้ให้ร่มเย็นลง
ครับ ครับ ดีครับ
แต่ข้างนอกข้างข้างนอกจะร้อนนะ
อืมอุ่นเลยครับ
ครับ
ข้างนอกเป็นปูนเยอะ
เหมือน
นี่แท่นนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยไหนครับแท่นแท่นปูนอะไรนี่
ท่านนี้เป็นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านสร้างไว้
อ๋อ
ท่าน ตอนนั้นมันเป็น ไอเนี่ยมันเป็นแอ่ง มันเป็นสมัยก่อนเรายังไม่ได้ปรับขนาดนี้นะ อันนี้เราก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยแล้วหลวงพ่อท่านก็ สงสารพระบางทีนอนในแอ่ง ในแอ่งอย่างนี้ถ้าฝนตกนี่ น้ำท่วมกดเลยนะ
อืม
เนี่ยนะ
อืม
น้ำมันจะจะลงไปแอ่งคราวนี้ท่านก็เลย ตอนนั้นก็บอกญาติโยมร่วมกันทำนี่นะ
ครับ
ท่านก็จะสร้างเป็นเป็นจุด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 ให้
ใช่ครับ
อืม
ให้พระให้สะดวกสบายพระหน่อยเวลากลางกดก็ได้
มีมีโยมเคย เคยมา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 อยู่ไหมครับ
มีมีอยู่ปีหนึ่งท่านเอาโยม
อืม
ใช่
มาอยู่
ใช่ครับ
แต่ปีนั้นโหพอโยมมาอยู่นี่ ฟ้าฝนเป็นใจมาก
อ๋อ โมทนาเนี้ยเต็ม
โมทนาน่าดูเลย ตกโอ้โหตกตกเยอะมาก โยมโยมนี่เปียกปอนกันเลยอะ ตอนหลังท่านต้องสารเลยไม่กล้าเลย
อ๋อ
ท่านก็เลย จะพอจัด อันนี้ก็เวลาจัดปริวาสทีไรก็ฝนตกทุกทีนะ
ครับ
อันนี้ก็ก่อนก่อนปริวาส ฝนตกแล้วปริวาสก็ฝนตกหนักเหมือนกัน
ครับ
เอ่อปีนี้ฝนฝนตกเกือบตลอดปีเลย
ครับ
ตลอดปี ปีนี้ก็ขอให้ผ่านไม่ได้นะขอให้อากาศมาเย็นๆให้ลูกหลานปฏิบัติธรรมได้ มีความสุข เจริญ อานาปาหรือว่าทำสมาธิก็ให้เป็นผลสำเร็จผลสำเร็จ ในการที่ทุกคนนั้นก็ปรารถนาที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้ ได้ เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างน้อยความสุขทางจิตนี่ก็ ปีหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาครั้งหนึ่งก็ เป็นการเหมือนกับถ้าเป็นรถก็ต้องชาร์จแบต เป็นฆราวาสก็มีการ ช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำงานอยู่ตลอด ทุกๆวันต้องเจอประสบกับสิ่งต่างๆเยอะนะ ทุกข์สุข ร้อนหนาวเจอกับคนเยอะแยะที่ ต้องประสบแต่ว่าปีหนึ่งก็มา ร่วมกันบัติครั้งหนึ่งเหมือนกับเรามา ร่วมกันบัติธรรมความสุขนั้นอยู่ที่ใจนี่แหละ ถ้าเราปฏิบัติได้หรือว่านำคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่เราฝึกมโนยิทธิทุกวัน หลวงพ่อท่านให้ยึดอารมณ์พระโสดาบันตอนที่เราจะฝึกมโนยิทธินะ ท่านก็ให้เราปฏิบัติตามนั้นก็คือหนึ่ง สกายสักกายทิฏฐิ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองวิจิกิจฉาก็คือ ไม่สงสัยใน พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมและพระยสงฆ์ แล้วก็ศีลศีลพระปรามาสก็คือรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อย่างน้อยศีลห้าบริสุทธิ์แล้วเราฝึกมโนยิทธิได้ ไปพระนิพพานได้ถ้าเราทำทุกวัน หลวงพ่อท่านบอกเป็นอนุสติในอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แค่โยมทำเท่านี้ก็มีความสุข เป็นทำทุกวันทุกวันทุกคืน มีโอกาสก็ทำไปเรื่อย ช่วงไหนว่างนึกได้ก็ทำ ไปกราบพระที่พระนิพพานได้ อันนี้เป็นอนุสติที่เรา ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลา เมื่อ ร่างกายเรา ก็ต้องแก่เจ็บแล้วก็ตายในที่สุด เมื่อเวลาที่เราจะ จากโลกนี้ไป บุญนั้นจะรวมหลวงพ่อท่านบอกนะบุญจะรวม แล้วก็สามารถพาญาติโยมไปพระนิพพานได้ อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อ ท่านบอกไว้ทุกๆอย่างให้ลูกหลานปฏิบัติ ปฏิบัติตามตามนี้ก็ไม่พลาดพระนิพพานแน่นอน แต่ว่าญาติโยมที่ปฏิบัติแล้วก็จะได้ สติทาอนาคาก็ว่าไปอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นนั้น ท่านต้องการให้ลูกหลานพ้นอบายภูมิ ถ้าได้อารมณ์พระโสดาบันก็ เรื่องการตกอบายภูมิก็ไม่มีแล้วนะ มีทางเดียวก็คือไปสวรรค์ไปพรหมไปพระนิพพานอย่างเดียว ก็ฝาก ญาติโยมทุกคนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมธุดงค์นั้น วันนี้เราเสียสละเวลากันมาบางคน บางองค์เป็นเจ้าอาวาสบางองค์เป็นพระลูกวัดหรือว่าต้องมี ต้องมีภารกิจด้วยกันทุกองค์แต่ก็เสียสละเสียสละเวลาที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกัน ในคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคือมี ความศรัทธา ความเลื่อมใสในคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อร่วมกัน การปฏิบัติธุดงค์นั้นถือว่าเป็นองค์ของผู้ ปฏิบัติความดี ที่จะ มักน้อยสันโดษมักน้อยสันโดษครั้งหนึ่งเราอาจจะ อยู่บ้านหรือว่าอยู่วัด เราอาจจะมีพัดลมอาจจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกของเราทุกๆอย่างแต่เมื่อมาธุดงค์แล้วก็ มักน้อยสันโดษก็คือสภาพอากาศยังไงก็ยอมรับสภาพตรงนั้นได้ ตรงนี้จิตใจเราก็จะยอมรับในการที่ เราไปปฏิบัติธรรมแล้วจะมีความสุขแล้วก็เรากลับไปบ้าน ก็จะ เริ่ม เริ่มไม่ไม่เรื่องมากนะไม่เรื่องมากเพราะถ้าโยมปฏิบัติธรรม ธุดงค์แล้วมักน้อยสันโดษโยมจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องมีแอร์มีพัดลมบางครั้งก็อยู่ได้นะ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติอย่างนี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่าน แนะนำมาตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นท่านก็คุยที่สายลมว่า ท่านทำป่าตรงป่าสีไพรตอนนั้นยังไม่ได้ขยายมาตรงนี้ตรงนั้นท่านบอกว่าจะทำเป็นที่ธุดงค์สำหรับพระก็ดีญาติโยมก็ดีที่มาปฏิบัติธุดงค์ ท่านก็แนะนำว่าการปฏิบัติธุดงค์นั้นถ้าจะให้ได้ผลจริงๆก็คือต้องจับศูนย์ ตรงศูนย์ก็คือจับอานาปานุสติ ให้ทรงตัวให้ได้ ทรงตัวให้ได้ แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณ พิจารณา ความทุกข์ความสุข ที่เราสังเกตอยู่ แล้วก็พิจารณาร่างกายเราว่าเออร่างกายเราสะอาดหรือสกปรก หรือว่าร่างกายเราดีตรงไหนบ้างเนาะเสื่อมลงไปทุกวัน แก่ลงไปทุกวัน ถ้าเรายอมรับสิ่งเหล่านี้ได้เป็นสิ่งที่ เราปฏิบัติแล้วมันจะเป็นผลกับเราที่เป็นผลกับเรา หลวงพ่อท่านแนะนำไว้ประมาณนี้เลยการปฏิบัติธุดงค์สมัยหลวงพ่อนั้น เข้มข้นมากกว่านี้เยอะ หลวงพ่อเข้าป่านี่ต้องไปบิณฑบาต ในป่าให้ได้คุยกับเทวดาให้ได้ แต่สมัยนี้เนี่ยก็คงลำบากหน่อย อาตมาเคยไปเหมือนกัน ไปคล้องบาตรแต่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ข้าวนะโยม ไปคล้อง คนละสัก ยี่สิบนาทีเยภาวนาไปเรื่อย แต่เทวดาท่านไม่สงเคราะห์ ก็อดอดทานไปนะวันนั้น อันนี้เป็นบารมีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านปรารถนาพุทธภูมิแล้วก็การปฏิบัติของท่านนั้นเข้มข้นมากเข้มข้นมาก สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าให้ลูกหลานปฏิบัติตาม ท่านแล้วคงจะลำบากแต่ท่านก็ลดอย่างมโนยิทธิ เต็มกำลังนี่ก็มาลดมาเหลือครึ่งกำลังเพื่อให้ให้ลูกศิษย์นั้นได้ ได้ปฏิบัติแล้วฝึกได้ฝึกได้ พอฝึกได้ครึ่งกำลังก็ เต็มกำลังก็จะมีตอนงานธุดงค์สองวันในกันนะคือ ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็พรุ่งนี้วันที่สิบ กับวันที่สิบเอ็ดก็จะมีฝึกเต็มกำลัง ถ้าโยมได้เต็มกำลังได้มโนยิทธิครึ่งกำลังก็ดี ก็ยังครึ่งกำลังนั้นก็ยัง เห็นอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่า ถ้าเต็มกำลังแล้วจะชัดเจนและโยมจะมีความเชื่อมั่น ในคำสอนเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยอย่างไม่มี จิตที่จะ สงสัยในคำสอนของท่านอีกต่อไป ก็ฝากญาติโยมวัดท่าซุงนั้นก็เป็น สถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน หลวงพ่อท่านสอนกรรมฐานทุกวันที่ท่านมีเวลา หรือว่าไม่ว่าเวลาใดก็ตามท่านจะอัดเทป ทุกให้คำสอนให้แก่ลูกหลานทุกคน แม้จะป่วยไข้ไม่สบายอย่างไรหลวงพ่อท่านก็ สงเคราะห์ลูกหลานในคำสอนที่ ปัจจุบันนี้คำสอนของท่านนั้นถือว่าเป็นอมตะ อย่างที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณได้กล่าวไว้ว่า คำสอนของหลวงพ่อนั้นเหมือนพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่เลย ของท่านจะทันสมัยอยู่ตลอดเวลา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านพูดหรือว่าปรารภไว้ ไม่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นจริงตามที่ท่านบอกไว้ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาร่วมปฏิบัติ ธุดงค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ อยากจะให้ตั้งใจตั้งใจปฏิบัติ เพื่อความสุขของเราเพื่อ ในภายภาคหน้านั้น เราไม่ได้อยู่กับโลกนี้ตลอดไป ความดีที่โยมปฏิบัติวันนี้ จะติดตัวโยมไปทุกๆคนถ้าโยมตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นต้องการให้ลูกหลานของท่านนั้นพ้นอบายภูมิเป็นเป็นเบื้องต้น แต่ลูกหลานของหลวงพ่อนั้นเมื่อหลวงพ่อลาพุทธภูมิแล้ว ทุกคนก็ต้องการไปพระนิพพานด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นคำสอนของท่านนั้นมีความสำคัญ กับลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆคนก็ฝาก ฝาก ลูกหลานของหลวงพ่อทุกคนว่า หลวงพ่อสอน กรรมฐานก็ดีหรือว่าคำสอนต่างๆนั้น ท่านทุ่มเทด้วยชีวิตของท่าน ท่านมาเห็นผลตอนที่ท่านรู้สึก มีความดีใจท่านเคยพูดไว้ว่า รู้สึกมีความดีใจมีความสุขใจ เมื่อเห็นลูกหลานของท่าน มั่นคงในพระพุทธศาสนา เป็นอธิละ คือความเข้าถึง ความมั่นคงในพระรัตนตรัยคือศีลสมาธิปัญญา มั่นคงใน พระพุทธ เจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และคำสอน เป็นแนวทางที่จะให้ทุกคนพ้นทุกข์ เมื่อ ท่านทั้งชีวิตท่านทุ่มเทในสิ่งนี้ เมื่อลูกหลานของท่านเห็นคุณค่า นำมาปฏิบัติ หลวงพ่อท่านจึง จึงได้กล่าวไว้ว่า ท่านรู้สึกมีความดีใจภูมิใจที่ลูกหลานของท่าน ได้เห็น ธรรมที่ท่านนำมาใช้นำมาประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นก็ฝากลูกหลานของหลวงพ่อทุกๆคนนะว่าการที่เรามาปฏิบัติธรรมร่วมกันนั้น อาจจะมีข้อที่เรา ไม่ถูกใจบ้างหรือว่าอาจจะ ไม่ ไม่ตรงใจเราบ้างแต่ก็ โยมลองค่อยๆปรับ ปรับนะการปฏิบัติธุดงค์นั้นเราต้องการอยากให้โยมนั้น ได้ละ ความโลภความโกรธความหลงหรือว่ามักน้อยสันโดษ เพราะในชีวิตประจำวันเรานั้น คนเรานั้นไม่ได้ เราจะเห็นว่าคนรวยก็จนได้ คนจนก็รวยได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ถ้าเรานำไปใช้นำไปปฏิบัติแล้ว เราจะปรับชีวิตของเราได้ ได้แม้แม้ว่าเราจะทุกข์ จิตใจเราก็สามารถที่จะปรับให้บรรเทาทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ต่อจิตใจของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยม ในการปฏิบัติธรรมนั้น ทุกคนนั้นนั้นต้องปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยตัวเอง ไม่มีใครที่จะนำญาติโยม ไปพระนิพพานได้ถ้าโยมไม่ปฏิบัติด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกคนตั้งใจมาปฏิบัติด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพ ด้วยความเชื่อมั่นในคำสอน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนำมาสอนไว้ก็เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมขอให้ประสบ ความสำเร็จ ที่ทุกคนตั้งใจมาเสียสละเวลามา ปีหนึ่งแม้จะได้มาครั้งหนึ่งแต่ก็เป็นโอกาสที่เหมือนกับ เป็นโอกาสทองของญาติโยมนะเพราะ ปีหนึ่งเราทำงานทุกๆวัน คิดทุกวัน ทำทุกวันเจอกับทุกทุก สุข ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาทุกๆอย่างเจอหมด เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วก็จงวางตรงนั้นไว้ตอนนี้เราพร้อมที่จะ ปฏิบัติธรรมสิ่งที่ผ่านมาก็ ให้วางไว้เนาะเอาสิ่งเฉพาะ ในวันที่โยมมาปฏิบัตินี้ถ้าโยมทำได้ โยมปฏิบัติได้ก็จะเป็นผลมีความสุขกับโยม ในชีวิตภายภาคหน้า หรือว่าในปัจจุบันที่โยมประกอบ กิจการงานหรือว่าโยมเจอปัญหาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็จะมีสติปัญญาที่ญาติโยมนั้นจะสามารถ นำไป ปรับ ใช้ ให้ ความทุกข์นั้นน้อยลงหรือว่าความทุกข์ เมื่อเราทำได้ความทุกข์ สิ่งที่เราเจอทุกข์ ความทุกข์นั้นก็จะไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเรามากเกินไป หรือว่าจะพ้นทุกข์ได้ มีความสุขได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อพระราชมโกศล ท่านทำแนวทางให้แก่ลูกหลานทุกคนก็ฝากญาติโยมทุกคนคณะพระก็ดีเนาะ ขอให้การปฏิบัติธรรมในปีนี้เป็นปีที่ ญาติโยมปฏิบัติธรรมแล้วมีผลกับญาติโยมทุกคน ผลทางใจผลผลจากความสุขในการปฏิบัติธรรมแล้วก็สิ่งเหล่านี้ กลับไปก็ญาติโยมนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นแนวทางในความพ้นทุกข์ในชาติเป็นไปของญาติโยมทุกท่านทุกคน ก็ขอโมทนากับญาติโยมคณะพระญาติโยม และญาติโยมที่ช่วยเหลือวัดทุกๆอย่าง คณะที่ออกคณะป้ายต่อยก็ดีคณะ หมอก็ดีคณะโรงทานก็ดี ที่ทุกคนนั้นเต็มใจช่วยเหลือ งานวัดทุกอย่างนะคณะทะเลก็ดี ญาติโยมทุกท่านทุกคนทุกคณะต้องขอโมทนา กับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ ความสำเร็จ ในการปฏิบัติงานธุดงค์นี้ได้ ก็ได้จากทุกๆท่านทุกๆคณะ ที่มีความเคารพมีความศรัทธาที่จะมาช่วยกัน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตามแนวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านวางไว้ ขอขอญาติโยมทุกท่านประสบความสำเร็จ ในชีวิตก็มีความมั่นคง มีศรัทธามีความเคารพในพระรัตนตรัยแล้วก็ มีความประสบความสำเร็จ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเนาะกิจการเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆอย่างนะขอให้รวยทุกคนนะ ขอให้รวยทุกคนเข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนะโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วยโมทนา